ชู แม่ไม่เคยต้องการอะไรจากลูกเลย ไม่แม้แต่ที่ลูกจะต้องมาตอบแทนบุญคุณ สิ่งที่แม่คาดหวัง แม่ก็แค่อยากเห็นลูกเติบโต เข้มแข็ง เป็นคนดี ยืนอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ในวันที่ไม่มีแม่อยู่แล้ว แม่ก็หมดห่วง
ใช่พี่ชู แค่พี่ดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวของพี่ได้อะแม่ก็สบายใจแล้ว
พี่ต้องขอโทษหวาน แล้วก็แม่ด้วยนะคะ ที่ไม่เคยห้ามพี่ชูเลยอะแล้วก็ยังทำตามอีก หนูจะปรับปรุงตัวนะคะแม่
จ้ะ ทั้งสองคนยังมีโอกาส หาการหางานดีๆทำนะจ๊ะ
ครับแม่ ผมรักแม่นะ
จ้ะ แม่ก็รักชูจ้ะ รักหวาน แม่รักลูกสะใภ้ของแม่ด้วยนะจ๊ะ
หนูก็รักแม่ค่ะ
ฮันแน่ กอดอะไรกันนะครับ ผมกอดด้วย